กษัตริย์ คู่ ราษฎร อยากให้ประชาชนทั่วไปนะคะ ที่มีใจอยากจะร่วมแสดงนิทรรศการของเรานะคะ ได้ส่งภาพที่มีความประทับใจและอยากส่งถึงคนบนฟ้าที่เรารักนะคะ ว่าเราอยากจะสื่อสารด้วยภาพนี้อย่างไร ให้ได้ทราบถึงความรักที่เรามีต่อพระองค์นะคะ หรือจะคนในปัจจุบันก็ได้นะคะ ว่าเนี่ยเรารักคนคนนั้นอย่างไรนะคะเป็นการสื่อสารด้วยภาพและให้เห็นความจริงใจนะคะที่จะถ่ายทอดออกมา อันนั้นเราจะคัดนะคะ โดยเรามีคณะกรรมการคัดรูปเป็นระดับวิชาการเลยนะคะ แล้วก็เราจะคัดทุกความดีความจริงใจที่ออกมาจากหัวใจของคุณ ออกมาผ่านตาแล้วก็ออกมาทางกล้องนะคะ เพราะฉะนั้นเลนตาเลนกล้องก็เป็นเลนที่ต้องส่องไปถึงใจนะคะ กล้องอาจจะเป็นเลนที่เห็นรูปลักษณ์เป็นนามธรรม แต่ใจนั้นจะออกมาลักษณะของท่าทางทุกอย่างนะในบทบาทของนักแสดงนะ ซึ่งจริงๆนักแสดงนั้นก็คือธรรมชาติที่สุดก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นภาพที่ประทับใจนะฮะเพราะฉะนั้นการแสดงที่เห็นความจริงใจออกมาได้ ต้องผ่านเลนในตาเราแล้วก็ผ่านเลนของกล้องที่มีความละเอียดสูงนะคะ ซึ่งพวกเราทุกคนน่าจะทราบดีถ้าทุกคนไม่ว่าจะถ่ายในกล้องมือถือในกล้องยี่ห้อใดก็ตามนะคะทุกคนนั้นอยากจะสื่อภาษาใจออกมาให้เป็นรูปนะคะ ซึ่งอันนั้นก็คือความรักปรากฏรูปออกมานะคะ ก็ขอฝากทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันแสดงน้ำใจอันดีงามนี้ออกมาในรูปภาพรูปถ่ายที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรานั้นได้มีส่วนช่วยคนไข้หมอพยาบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานที่ได้เห็นและเกิดความประทับใจว่าคนไทยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในความรักนี้นะคะ ซึ่งก็ขอฝากทุกท่านนะคะ นิทรรศการกษัตริย์ คู่ ราษฎร พบกันที่ศิริราชในวันที่ 13 ตุลาคมนี้